ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงถือศีลกินเจนะคะ ที่เดอะมอลล์โคราชค่ะก็มีการจัดงานกินเจกับก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ แปด เซียน ความยาวกว่า แปดสิบแปด เมตรค่ะ บรรยากาศที่บริเวณลานมอพาร์คหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์โคราชนะคะ ก็ได้มีการจัดงานเจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยครั้งที่ ยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ จัดขึ้นภายใต้แนวความคิด J Food Universe จักรวาลอาหารบุญ หนุนนำพลังสุข โดยมีการรวมสุดยอดเมนูอาหารเจหลากหลายสไตล์ อาทิอาหารเจต้นตำรับระดับตำนาน อาหารเจทันสมัยรูปแบบใหม่ อาหารคลีนเพื่อสายเฮลตี้ รวมไปถึงขนมและเครื่องดูเครื่องดื่ม ที่จะมามอบประสบการณ์ใหม่เอาใจคนรักสุขภาพ โดยทางด้านนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกอบจ.นายชัชวาลวงจรรองนายกเทศมนตรี ผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา นายปรีชาลิ้มอั่วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด รวมทั้งประธานตระกูลแซ่ สโมสร สมาคมคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครราชสีมากว่า สามสิบ ตระกูลแซ่แขกผู้มีเกียรติกว่า สองร้อยแปดสิบแปด คน ได้มาร่วมกันปรุงเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ แปด เซียน ความยาวกว่า แปดสิบแปด เมตร โดยได้ใช้วัตถุดิบน้ำหนักรวมกว่า สองร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ก็นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เข้าร่วมงานได้มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด จาน ซึ่งถือว่าเลข แปด นั้นเป็นเลขมงคลในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก เชื่อว่าเป็นเลขแห่งความโชคดี เป็นเลขแห่งความสุข ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จค่ะ